วันนี้ฟางมีเมนูคลายร้อนเพื่อสุขภาพมาฝากเพื่อนๆค่ะ เราไปทำไอศครีมบานาน่าช็อกโก้กันดีกว่าค่ะ เราจะใช้กล้วยหอม สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือใช้กล้วยประมาณ สอง ลูกครึ่งนะคะ หั่นออกเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปแช่ห้องฟรีซไว้หนึ่งคืนค่ะ วันถัดมา เรามาปั่นส่วนผสมกันต่อเลยค่ะ ใช้ถั่วลิสงคั่ว ยี่สิบ กรัม นำไปแช่น้ำเปล่า สิบห้า นาทีค่ะ แล้วใส่ลงโถปั่นกันเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่า หกสิบมิลลิลิตร ตามด้วยกลิ่นวานิลา หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เราจะปั่นเพื่อให้ได้เป็นน้ำนมถั่วค่ะ แล้วเราก็ใส่ผงโกโก้ สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยลูกเกดอีก สิบ กรัมค่ะ ปั่นต่อไปให้เข้ากันดีค่ะ แล้วนำกล้วยหอมที่แช่ฟรีซไว้ ลงไปปั่นกันต่อเลยค่ะ ลองเปิดฝาดูค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เนื้อกล้วยยังไม่เนียนดีเลย เราจะปั่นต่อไปค่ะ ปั่นให้ได้เนื้อครีมประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ วันนี้ฟางจะใช้ถ้วยไอศครีมขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตัวถ้วยเป็นเนื้อพลาสติกแบบทนความเย็น มีฝาปิดสีขาวด้านบนค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ พิกัดอยู่ใต้คลิปนะคะ เรามาบรรจุใส่ถ้วยกันต่อเลยค่ะ พอแยกใส่ถ้วยแบบนี้ ตอนทานก็หยิบง่าย สะดวกดีอยู่เหมือนกันนะคะ ตักใส่เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป วันนี้ฟางตักได้สี่ถ้วยนะคะ แล้วนำไปแช่ฟรีซไว้อีกหนึ่งคืนค่ะ ก่อนจะทาน นำออกมาพักไว้สักสิบนาที จะทำให้ตักไอศครีมได้ง่ายขึ้นนะคะ รสชาติไอศครีมของเราในวันนี้ ได้ความหวานธรรมชาติจากกล้วยหอมและลูกเกด มีเนื้อสัมผัสของถั่วลิสงบดด้วยค่ะ หวานหวานเย็นเย็น คลายร้อนได้ดีเลยค่ะ